ว้าวสุดๆเลย <laughs> คือไม่รู้จะว้าวว้าวหลายรอบมาก ใช่ไหมตอนที่เรานั่งเรือมาแรกๆอ่ะแต่แบบเหมือนเขานั่งเรียนตรงเนี้ยก็คิดว่าเออนั่งรออะไร
สวยงามมาก ต่างชาติเนาะเพิ่นยืนรอดูน้ำพุ สบาย อยู่ไอคอนสยามเบิ่ง ว้าว อลังการงานสร้างเฮงเนาะจ้ะ ไป แนนจะเข้าไปดูในห้างก่อนไหม โอ้คนเยอะเฮงคนหลายเฮงพี่ เนาะ เราดูน้ำพุก่อนก็ได้ คนหลายเฮง โหฝรั่งต่างชาตินั่งดูกันแบบชิวๆอ่ะ นั่งดูน้ำพุกันแบบชิวๆ โอ้ ไปหาเนี่ยกัน ว้าว เปิดน้ำพุแล้วฮะ ไปหาเนี่ยกัน ไปดูตรงนู้นไหม จะได้เห็น ทาง จะได้เห็นตรงกลางเลย ว้าว เนได้ดูน้ำพุเป็นครั้งแรก แนนไปดูตรงนั้นจะได้เห็นตรงกลางนะไม่เยอะอ่าจะได้เห็นมุมนี้ไงอย่าอยู่ใกล้ลมมันพัดต่างชาติพากันแตกตื่น
อยากจะอยู่ใกล้ๆอะแต่น้ำอะ
อะไรนะ
อยากเข้าไปใกล้แต่แบบเหมือนโดนน้ำอะเปียก
ว้าวว้าวสวยงามมากถ่ายรูปไม่หยุดเลยนะฮะเนนถ่ายรูปไม่หยุดเลยสุดยอดฮะ
มีความสุขมากเต้นกับเขาเลย
โอ้โห คนเต็มเลยค่ะพี่พี่ เต็มเลย โอ้โหคนหลายแฮง ต่างชาติเนาะเพิ่นยืนรอดูน้ำพุ ว้าว ตื่นเต้น ใครก็ตื่นเต้นที่ได้มาประเทศไทยค่ะพี่ โอ้ ตั้งกล้องกันทุกคน เนนไปไหนอะ ว้าวช็อตนี้คือแบบ เนนดูตรงนี้มันจะมีคน
ไหนคนมาเหรอ
มีคนในในดูดู มันจะเป็นอะไร มันจะมีคนเต้นนะฉันคิดว่า
เหรอ
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้อ่ะ รอดูรอดู
อ่า
ฮะ Thank you
ไม่เห็นอ่ะ
จะมีจะมีจะมีคนตรงนี้
ไหน
คิดว่านะ
ขอขอแทรกเขา
คิดว่าเฉยๆถ่ายเลย จะมีไหมวะ หลอกเน้นหรือเปล่า
ไหนอ่ะ มันเป็นแบบรูปคนเหรอหรืออะไร
ไม่รู้อ่ะเราดูไปก่อนนี่แหละฉันก็ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นบางวันหรือเปล่า น่าจะไม่มี มีหรือไม่มี ไม่มี
เหมือนคอนเสิร์ตเลยอะ
ปกติมีอ่ะ เหมือนเลยนะ
เหมือนคอนเสิร์ตเลยอ่ะ แต่แบบ
เหมือนคอนเสิร์ต
เป็นรูปนะเนี่ยเป็นรูปหัวจงหัวใจอ่ะ
ใช่ รูปหัวใจ วันนี้น่าจะไม่มีหรือเปล่าคนเต้น ว้าว ไอคอนสยาม ตัวเลขอยู่ในนั้นอะ ตัวเลขอยู่ในน้ำ
วู้
ว้าว จะจบแล้ว ไม่มีคนเต้นวันนี้ เน้นตรงนี้ตรงนี้ ว้ายเปียก
ว้า ว
เก่งหรือเปล่าเนี่ย สุดยอด อ่า จบแล้ว เป็นไงความรู้สึก ความ
ว้าวสุดๆเลย <laughs> คือไม่รู้จะว้าวว้าวหลายรอบมาก
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นดิตอนแรกๆอ่ะแบบไม่คิดว่าจะสวยขนาดนี้
โอ้คือแบบอลังการเฮงเลยบอกคนกะหลาย
เออเยอะมากอีกอย่างมันแบบเหมือนแกล้งเราอ่ะน้ำเปียกหมดแล้วเห็นไหมผมเนี่ย <laughs> เปียกหมดแล้ว
เห็นนะประเทศไหนหลายที่สุด
คิดว่าอังกฤษอ่ะฝรั่งอ่ะเยอะ
ฝรั่ง อ่า เห็นบ่เห็นเขาเจ้าโซ่ทุ่งอ่ะ เห็นบ่ เขาเจ้ามาเป็นทีมเด้
หันไป
เขาเจ้ามาเป็นทีมเด้
อ๋อเป็นทีมอ๋อเข้าใจ
ใช่เป็นกลุ่มอ่ะ เห็นไหมเขาเขามาเที่ยวประเทศไทย เขามาทัวร์ประเทศไทย เขามา มาเที่ยวแล้วเขาก็มาเป็นกลุ่ม
อ๋อเอาแล้ว
อ่าพี่ๆใช่
เออนั่นก็เป็นกลุ่มของเขาเห็นไหมเป็นป้ายใช่ไหม
เป็นกลุ่มของเขา
อุ๊ย
คนหลายเฮงเนาะบ่คิดเกินคาด คนทั้งโลกมารวมตัวกันอยู่ตรงนี้พี่ๆเป็นสิบกว่าล้านคน
ตอนตอนแรกอะคิดว่าแบบเหมือนเขานั่งรออะไรกันใช่ไหมตอนที่เรานั่งเรือมาแรกๆอะแต่แบบเหมือนเขานั่งเรียนตรงเนี้ยก็คิดว่าเออนั่งรออะไรสุดท้ายมานั่งรอน้ำพุ
เนาะ
เยอะมาก แล้วแบบ
เป็นไง
แบบมีแบบพวกแบบฝรั่งเต้นอะไรเงี้ยไปเต้นแจมกับเขามาก
เขาสนุกมาก เขามาเที่ยวประเทศไทยแล้วแบบ happy อะไรอย่างเงี้ย เป็น
ดีใจแทนเลย
แบบว่า happy มาก ใช่ ประเทศไทยนี่คือสุดยอดแฮง มัดใจชาวต่างชาติ อ่าพี่ๆ คลิปนี้ก็ได้จบแต่เพียงเท่านี้เนาะจ้ะ ก็คืออ่า เพิ่นเพิ่นมีรถกวาดน้ำเด้ เห็นบ่ รถกวาดน้ำเด้ อุ้ย บ่ได้ใช้แรงคนกวาดเด้ เพิ่นมีรถเด้บัดนี้ ว้าว ทันสมัยแฮงพี่ๆ ทันสมัยแฮงเนาะ
เออ น่าสนุกนะไปขับบ้างไป
อ่า พี่ๆ คลิปนี้ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะจ้ะแนนก็ได้มาเห็นน้ำพุแล้ว ตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี อยากให้แนนไปเที่ยวไอคอนสยาม ก็ได้พามาแล้วเด้อก็คือแนนประทับใจแฮง
ยิ้มไม่หุบเลยตั้งแต่มา <laughs> ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นแนนบอกว่าตื่นเต้นมาก ไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อน
ใช่
อยู่ที่ประเทศลาวมีไหมแบบนี้
ไม่มีไม่มีเลย เนี่ยเขาเป็นรูปถ่ายรูป
ได้มาเห็นที่ประเทศไทยชาวต่างชาติเนาะจ้ะพี่ๆเพิ่นได้มาเที่ยวประเทศไทยอดใจบ่ไหวจนได้ถ่ายรูปนี่แหละคือประเทศไทยโอ้โหหรูหรามาก เพิ่นเป็นประเทศที่แบบเสรีภาพจ้ะพี่ๆไผมาเที่ยวก็มีความสุขไผมาเที่ยวก็ปลอดภัยไผมาเที่ยวก็สบายใจไผก็อยากมาเนาะจ้ะคลิปนี้น้องนุ่นกับแนนก็สิจบไปเพียงเท่านี้เด้อจ้ะก็สิไปแล้วเด้อไว้ฝากชมคลิปต่อไป คลิปนี้ก็สิไปเด้อฝากสนับสนุนพวกเราสองคนโดยการบ่กดข้ามโฆษณาแล้วก็ฝากช่องน้องแนนด้วยนะคะ พิมพ์คำว่าโตเองก็จะขึ้นมาค่ะพี่เป็นช่อง TikTok คลิปนี้ก็สิไปแล้วเด้อสบายดีขอบใจ เอฟ ซี ว้าว ต่างชาติกำลังเดินไปขึ้นเรือคือคนหลายแฮงเลยพี่ มาตอนไหนก็หลายหลายมาตอนไหนก็หลายหลายคนเลยเนาะคือแบบหลายแฮงหลายดีหลายแถวนี้ส่วนมากก็มีแต่ชาวต่างชาติค่ะพี่ ว้าว